สวัสดีครับผม KPCP DIY นะครับผม สำหรับในคลิปนี้นะครับก็มาทำคลิปตามคำขอของเพื่อนสมาชิกเช่นเคยนะครับ ก็คือเพื่อนสมาชิกนะครับขอผมมาว่าอยากจะได้วงจรการต่อชุด control นะครับที่ไปควบคุมมอเตอร์สามเฟสนะครับแต่ว่าใช้อุปกรณ์ที่ตามเพื่อนๆเห็นเลยนะครับก็คือมีตัว main breaker นะครับ แล้วก็ ตัว magnetic พ่วงด้วย overload นะครับแล้วก็จะมีตัว ทามเมอร์ดิจิตอลนะครับเอาไว้สั่งงานนะครับผมอันนี้เราสามารถตั้งได้แต่ละวันนะครับถึง สิบเจ็ด โปรแกรมนะครับได้ถึง สิบเจ็ด โปรแกรม ก็คือรุ่นนี้นะครับ เดี๋ยวผมให้เพื่อนๆดูรุ่นกันก่อนนะครับ อ่านี่นะครับ เค จี สามหนึ่งหก ที นะครับก็คือรุ่นนี้เลยอันนี้ก็คือเป็นรุ่นที่ใช้ไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์จ่ายเข้านะครับผม นะครับถ้าเป็นรุ่นนี้นะครับใช้ไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ อันนี้ก็เป็นวงจรการต่อนะครับอันนี้ทนกระแสได้ถึง ยี่สิบห้า แอมป์นะครับได้ถึง ยี่สิบห้า แอมป์ อ่ารุ่นนี้ก็ใช้ดีนะครับผม อันนี้ก็เป็นเวลาปัจจุบันนะครับที่ผมทำการถ่ายอยู่นะครับตอนนี้ อ่ะนะครับ เวลานี้เลยนะครับตอนนี้ ก็ใช้อุปกรณ์ไม่มากนะครับแต่ก็เอาไปใช้งานได้นะครับผมไปใช้งานได้จริงเลยนะครับ การที่เราจะใช้ ชุดที่ไปควบคุมมอเตอร์สามเฟสได้นะครับที่บ้านของเรานะครับก็ต้องเป็นไฟ ต้องมีไฟสามเฟสนะครับไฟสามเฟสก็คือไฟสามร้อยแปดสิบโวลต์นะครับผม โดยปกติแล้วถ้าที่ปกติถ้าไฟสามเฟสก็จะมี neutral เพิ่มมาด้วยนะครับก็จะเป็นสามเฟสสี่สายนะครับ ก็จะเป็น อาร์ เอส ที แล้วก็ neutral นะครับผม อันนี้ที่เพื่อนๆเห็นกันอยู่นะครับที่ผมทำการต่อเข้าที่ตัวหัว main breaker นะครับก็มีสามสีนะครับ เฟสที่หนึ่งเฟสที่สองเฟสที่สามแล้วเส้นนี้ก็คืออผมแทนเป็นสาย main ของ neutral นะครับ ที่เราจะต่อออกมาใช้งานนะครับเพราะว่าคอยของ Magnetic Contactor นะครับตัวนี้ก็คือเป็นคอยสองร้อยยี่สิบโวลต์นะครับแล้วก็ตัว Timer Digital ของเรานะครับ ก็ต้องใช้เป็นไฟสองร้อยยี่สิบนะครับเข้าไปจ่ายนะครับเพื่อให้ ทำงานได้นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มการต่อวงจรกันเลยนะครับเพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับผมผมก็ จะเรียงอุปกรณ์นิดนึงนะครับ magnetic ผมจะมาไว้ทางด้านนี้นะครับ ตัว timer ก็อยู่ในลักษณะนี้แล้วกันนะครับ ผมก็จะเริ่มการต่อวงจร control ก่อนนะครับ ผมก็จะเพิ่มเส้นสายไฟนะครับเข้าไปที่ตัว main breaker ขาออกนะครับ ก็คือเราจะเอาเฟสไหนไปใช้งานก็ได้นะครับผมก็จะเอาออกจากเฟสที่หนึ่งแล้วกันนะครับ ทางด้านซ้ายมือนะครับ เฟสแรกนะครับ อันนี้เราก็จะต่อแบบใช้งานแบบง่ายๆเลยนะครับ โดยมีอุปกรณ์ไม่เยอะนะครับ สำหรับปลายสายนะครับ สำหรับปลายสาย เราก็จะมาทำการต่อเข้าตัว ทามเมอร์ดิจิตอลนะครับ ก็จะมีช่องต่อนะครับ จะมี หมายเลขนะครับ ตรงนี้นะครับ หมายเลขหนึ่ง หมายเลขสอง หมายเลขสาม หมายเลขสี่นะครับ ก็จะมีวงจร อย่างที่ผมบอกนะครับ ก็ตามหมายเลขเลยนะครับ เส้นลายนะครับ เราก็จะต่อเข้าหมายเลขหนึ่งนะครับ ทางด้านซ้ายมือสุดนะครับ เส้นลายนะครับผม อ่า นะครับ เราจากเฟสที่หนึ่งมาใช้งานนะครับ แล้วก็ neutral นะครับ neutral อันนี้เราก็ต่อออกมานะครับ จากตัว main neutral ที่บ้านของเราอีกทีหนึ่งนะครับ อ่ะอันนี้ผมแทน neutral นะครับ เราก็จะต่อเข้าที่ช่องที่สอง หมายเลขสองนะครับ อ่ะอันนี้ก็คือ neutral นะครับ นี่นะครับ แล้วก็ขาออกนะครับจากตัว ทามเมอร์ดิจิตอลนะครับ ผมก็จะเพิ่มสาย neutral เข้าไปอีกหนึ่งเส้นนะครับ เข้าไปที่ช่องที่สาม หมายเลขสามนะครับผม นะครับ อันนี้ก็คือหมายเลขสามนะครับ neutral นะครับ ตรงเส้นนี้ อันนี้ก็คือ neutral นะครับ สำหรับ neutral นะครับ เราจะวิ่งตรงเข้าไปที่ตัวชุดคอยของ Magnetic Contactor เลยนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆบางคนอาจจะไม่เคยเห็นนะครับว่าชุดคอยอยู่ตรงไหน นี่นะครับ อันนี้ก็คือชุดคอยนะครับ ของ มิตซูนะครับ ของมิตซูก็จะอยู่ตรงด้านนี้นะครับผมนะครับก็จะมีสัญลักษณ์ เอ หนึ่ง นะครับ แล้วก็สัญลักษณ์ เอ สอง นะครับ แล้วก็จะมีบอกด้วยนะครับว่าเป็นคอยเท่าไหร่นะครับเขาก็จะติดอยู่แถวตรงชุดคอยเลยอันนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นคอย สองร้อยยี่สิบ ถึง สองร้อยสี่สิบ โวลต์นะครับ ตรงนี้นะครับก็คือชุดคอย เอ หนึ่ง หรือ เอ สอง อ่า neutral นะครับ ที่เราต่อออกจากตัว timer ดิจิตอลนะครับ เราจะเอาเข้าที่ เอ หนึ่ง หรือ เอ สอง ก่อนก็ได้สามารถสลับกันได้นะครับ อันนี้ผมก็จะเอาเข้าช่องหมายเลขหนึ่งเลยแล้วกันครับ เอ หนึ่ง นะครับ อันนี้ก็คือ neutral นะครับ อันนี้ผมต่อให้เพื่อนๆดูก็ไม่ได้เอาแบบง่ายๆนะครับ ไม่ได้ใส่หางปลานะครับผม แต่ถ้าเราไปต่อใช้งานจริงก็อาจจะใช้หางปลานิดนึงนะครับให้เกิดความแข็งแรงด้วยนะครับสวยงามด้วยนะครับ อ่ะนี่นะครับ ต่อมานะครับก็เป็นเส้นลายนะครับ เส้นลายเราก็จะเพิ่มเข้าไปที่ตัว ทามเมอร์ดิจิตอลนะครับทางฝั่งด้านขวามือสุดสุดเลยนะครับ ก็คือหมายเลขสี่นะครับผมหมายเลขสี่ แล้วก็เพิ่มเข้าไปได้เลยนะครับตรงนี้ นะครับอันนี้ก็คือเส้นลายนะครับเส้นมีไฟนะครับผม สำหรับเส้นนี้นะครับ เราก็จะมาต่อเข้า overload นะครับ อย่างที่ผมบอกก็คือตัวนี้ก็คือ magnetic นะครับ magnetic ตัวนี้ก็คือ overload นะครับ ตัวนี้นะครับ overload ก็จะมีหมายเลขบอกนะครับผม นะครับ ก็จะมีหมายเลขบอกอยู่นะครับ ตรงจุดนี้ก็จะมีหมายเลขเก้าสิบห้า เก้าสิบหกนะก็คือ เอ็น ซี นะครับคู่ เอ็น ซี อันนี้ก็เก้าเจ็ด เก้าแปดก็จะเป็นคู่ เอ็น โอ นะครับ เราก็จะเอานะครับ สายลายนะครับที่ออกจากตัว timer ดิจิตอลหมายเลขสี่นะครับมาเข้าที่หมายเลขเก้าสิบห้านะครับ เราก็มาเข้าที่หมายเลขเก้าสิบห้านะครับ ที่จะเป็น Contact เอ็น ซี นะครับผม เนี่ยนะครับ แล้วเราก็เพิ่มนะครับอีกหนึ่งเส้นนะครับเข้าไปนะครับ ที่คู่ เอ็น ซี เหมือนกันนะครับอย่างที่ผมบอกก็คือคู่ เอ็น ซี ก็คือหมายเลขเก้าห้ากับเก้าหกนะครับ เส้นนี้นะครับเราก็จะเพิ่มเข้าไปที่หมายเลขเก้าสิบหกนะครับ อันนี้ก็จะเป็น เอ็น ซี ขาออกนะครับ สำหรับปลายสายนะครับ ปลายสายเราก็ไปจ่ายเข้าชุดคอยเหมือนกันนะครับ ไปจ่ายเข้าชุดคอยของ Magnetic Contactor เลย นะครับ neutral เราเข้าที่ เอ หนึ่ง ใช่ไหมครับอันนี้เส้นลายเราก็จะมาเข้าที่ เอ สอง นะครับ เรามาเข้าที่ เอ สอง นะครับ อย่างที่ผมบอกก็คือ สองเส้นนี้สามารถสลับกันได้นะครับแล้วแต่เราจะเอาเข้า เอ หนึ่ง หรือ เอ สอง ก่อนก็ได้นะครับ อ่านี่นะครับ เอ หนึ่ง ก็คือ neutral เส้นไม่มีไฟนะครับ แล้วก็ เอ สอง อ่าก็จะเป็นเส้นลายเส้นมีไฟนะครับตรงจุดนี้นะครับ อันนี้ก็คือเป็นชุด control นะครับชุดควบคุมนะครับ อันนี้เราก็ต่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็แค่นี้เลยนะครับชุดควบคุมนะครับ ต่อไปก็จะเป็นวงจรกำลังนะครับวงจรกำลัง วงจรกำลังผมก็จะใช้ ให้เพื่อนๆดูง่ายๆนะครับผมใช้เป็นสาย ที เอช ดับเบิลยู นะครับ ให้เพื่อนๆดูนะครับต่อให้ดูนะครับผม โดยที่เราก็จะเพิ่มเข้าไปที่ เมนเบรกเกอร์ขาออกนะครับ แอล หนึ่ง นะครับผม อย่างที่ผมบอกนะครับถ้าเราไปต่อใช้งานจริงเราก็ ต้องย้ำหางปลานิดนึงนะครับ แล้วเราก็มาจ่ายเข้าที่ Contact นะครับของ Magnetic Contactor นะครับ ที่มีสัญลักษณ์ แอล หนึ่ง แอล สอง แอล สาม นะครับผม นะครับอันนี้ก็จ่ายเข้า ตามเฟสเลยนะครับ แอล หนึ่ง นะครับ โดยปกติถ้าเป็นวงจรกำลังเราก็จะใช้เป็นเส้นที่มีขนาดใหญ่นิดนึงนะครับ แล้วก็เฟสที่สองนะครับ เฟสที่สองนะครับผม แล้วก็เฟสที่สามนะครับ อันนี้ก็ แยกสีให้เพื่อนๆดูง่ายๆนะครับ แดงเหลืองน้ำเงินนะครับผม อ่ะนี่นะครับ ส่วนขาออกนะครับผม อันนี้ผมไม่ได้ต่อขาออกให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับ อ่าก็คือขาออกตรง overload นะครับ อ่าตรงจุดนี้นะครับ ขาออก อ่าเราก็จะต่อสายนะครับ อ่าของตัวมอเตอร์นะครับผมนะครับที่เราจะไปต่อเข้าตัวมอเตอร์อ่าก็คือจะเข้าที่ ยู หนึ่ง วี หนึ่ง ดับเบิลยู หนึ่ง นะครับของตัวมอเตอร์สามเฟสนะครับอ่าเราก็จะต่อออกจากตัว ที หนึ่ง ที สอง ที สาม นะครับ ที หนึ่ง ที สอง ที สาม อ่าเราสามารถไปต่อเข้าตัวมอเตอร์นะครับ โดยที่เราทำการต่อเข้า เฟสไหนก่อนก็ได้เลยนะครับเรียงตามเฟสก็ได้นะครับแต่ว่าเราก็ไปทำการกด สตาร์ทลองดูก่อนนะครับ ว่ามอเตอร์หมุนขวาหรือหมุนซ้ายนะครับผม ถ้ามอเตอร์นะครับหมุนไปในทิศทางที่เราไม่ไม่ต้องการ เราก็สามารถ กลับสายนะครับ คู่ใดคู่หนึ่ง ตรงขาออกนี่เลยก็ได้นะครับผมนะครับ ตรงขาออกนี่เลยก็ได้นะครับ ตรง ที หนึ่ง ที สอง ที สาม เนี่ยนะครับ ก็คือเราจะสลับ ที หนึ่ง กับ ที สอง อย่างนี้ก็ได้นะครับ หรือว่า ที สอง กับ ที สาม ก็ได้นะครับ ก็คือสลับคู่ใดคู่หนึ่งนะครับ ตรงขาออกนี่ก็ได้นะครับ หรือว่าเราจะสลับตรง main ของตัวเบรกเกอร์เลยก็ได้นะครับนะครับ ที่มาจ่ายเข้าตรงหัว main breaker นี่ครับ เราก็สลับ คู่ใดคู่หนึ่งเหมือนกันนะครับ ก็ได้เหมือนกันนะครับ มอเตอร์ก็จะหมุนกลับทิศทางนะครับ ทันทีเลยนะครับ อันนี้ก็คือ เราต่อเสร็จเรียบร้อยนะครับ ต่อเสร็จเรียบร้อย อย่างที่ผมบอกก็คือขาออกเราก็ไปต่อเข้าตัวมอเตอร์ก็คือออกจาก ที หนึ่ง ที สอง ที สาม ได้เลยนะครับ ที่ไปเข้าตัวมอเตอร์สามเฟสนะครับ อันนี้เราจะมาทำการทดสอบวงจรควบคุมกันก่อนนะครับ โดยที่เราสามารถจ่ายไฟ หนึ่งเฟสเข้ามานะครับ แล้วก็ทำการลองกดสตาร์ทลองดูนะครับ โดยที่ เราทำแบบไม่ง่ายเลยนะครับผม เดี๋ยวผมปรับหน้ากล้องขึ้นนิดนึงนะครับ ก็คือนะครับ เราเอาไฟนะครับขาออกจากตัว main breaker ก็คือที่เราเอาไปใส่ชุดควบคุมนะครับ วงจรควบคุมก็คือเราเอาออกจากเฟสที่หนึ่งใช่ไหมครับ จากเฟสที่หนึ่งดังนั้นถ้าเราอยากจะทำการทดสอบระบบก่อนว่าระบบของเราใช้ได้หรือไม่นะครับ ที่เป็นชุด control ชุดไอสตาร์ทนะครับ โดยที่เราก็ใช้ไฟนะครับหนึ่งเฟสนะครับ จ่ายที่ตัว main breaker นะครับ ก็คือเราก็จะ จ่ายเข้าเฟสที่หนึ่งนะครับ เพราะว่าเฟสแรกก็คือเราใช้เป็นชุด control นะครับ ที่พ่วงออกไปใส่ ตัว timer ดิจิตอลนะครับเราก็จะ ใช้เส้นนี้นะครับ แล้วก็คู่กับเส้น neutral นะครับผมนะครับ ใช้ แอล หนึ่ง ของตัว main breaker นะครับ แล้วก็ neutral นะครับ ไปจำเข้าชุดปลั๊กก็ได้นะครับ เพื่อทำการทดสอบนะครับ เดี๋ยว ผมเอาปลั๊กมานะครับ อันนี้ก็คือตัวปลั๊กนะครับ แล้วก็ใช้ตัว สายนะครับที่เราต่อเข้า แอล หนึ่ง ของตัว main breaker นะครับ เสียบเข้าไปที่ปลั๊กเราก็จิ้มดูนิดนึงก็คือเส้นที่มีไฟนะครับ ฝั่งด้านนี้นะครับ อันนี้ก็คือเราทำการทดสอบนะครับ แล้วก็ neutral นะครับ neutral แล้วก็เสียบเข้าอีกฝั่งหนึ่งนะครับ นี่นะครับก็เราก็สามารถทดสอบได้แล้วนะครับผม เดี๋ยวเรามาทำการทดสอบนะครับผมก็จะทำการ on main breaker ขึ้นนะครับ On main breaker ขึ้นเรียบร้อยนะครับ ไฟก็จะทำการจ่ายเข้ามาที่ตัว main breaker นะครับ โดยผ่านนะครับเฟสที่หนึ่งนะครับก็คือสีแดงนี้นะครับอันนี้นะครับ มีไฟจ่ายเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับผม โดยที่เราก็จะทำการ test ระบบนะครับผมก็จะกดตัว manual เลยนะครับเราสามารถใช้ manual ได้นะครับก็คือ กดปุ่มสีแดงนะครับผม แต่ว่าอย่างที่ผมบอกก็คือเพื่อนๆถ้าจะไปตั้งแบบ auto นะครับเพื่อนๆสามารถไปดูคลิปเก่าของผมนะครับอันนี้เรามาทำการทดสอบ manual กันก่อนนะครับกดปุ่มสีแดงนะครับ อ่ะนี่นะครับ magnetic ของเราทำงานนะครับ magnetic ทำงานเรียบร้อยแล้วนะครับ ดูดเข้าไปเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวผมเพื่อนๆลองสังเกตดูตรงจุดนี้ผมทำการกดปิดนะครับ อ่านี่นะครับ magnetic ของเราก็เด้งขึ้นเหมือนเดิมนะครับผมทำการกดเปิดใหม่นะครับ อันนี้เป็นระบบ manual นะครับ อ่านี่นะครับ ปิดนะครับกดสองครั้งนะครับปึ๊กอ่านี่นะครับ กดเปิด อ่านี่นะครับผมอ่าก็คือตัว ทามเมอร์ดิจิตอลก็คือเราสามารถกดเป็นระบบ manual ก็ได้ แล้วก็สามารถตั้ง นะครับอ่าเป็นนาฬิกาเปิดแบบ auto แต่ละวันก็ได้ได้ทั้ง อาทิตย์เลยนะครับอยู่ที่เราตั้งนะครับ อ่าก็จะได้ในลักษณะนี้นะครับผม